รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันศุกร์ 19 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ บุกขโมยมาแล้วรายงานตัวยามเช้าตรู่แบบนี้นะคะ เช้าวันศุกร์อยากให้มีความสุขมากๆโดยเฉพาะเวลาที่ชมรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ
ค่ะ
เช้านี้เราเริ่มต้นกันด้วยข่าวสารด้านการเกษตรที่น่าสนใจ ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยผลการประชุมคณะรัฐมนตรีว่า ตามที่ครม.ได้อนุมัติหลักการโครงการ สนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 วงเงินรวม 56,093 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนต้นทุนการผลิตแก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ในอัตราไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ และไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือน โดยได้จัดสรรวงเงินให้ก่อนในเบื้องต้นแล้วจำนวน 28,046 ล้านบาท ในอัตราไร่ละ 500 บาท แก่เกษตรกรจำนวน 4,614,777 ครัวเรือน เพื่อเป็นการช่วยเหลือด้านต้นทุนการผลิตแก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวอย่างต่อเนื่อง ครม.จึงอนุมัติเพิ่มกรอบวงเงินงบประมาณ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 จำนวน 28,046 ล้านบาท ตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอ โดยยังคงยึดหลักการเดิมคือ สนับสนุนทุนการผลิตและการดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพดี ในอัตราไร่ละ 500 บาท สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือน ซึ่งมีระยะเวลาโครงการตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2563 ถึงพฤษภาคม 2564นอกจากนี้ครม.ยังเห็นชอบจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน 188.95 ล้านบาท สำหรับโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกของปีการผลิต 2560/61 จำนวน 220,000 บาท และปีการผลิต 2561/62 จำนวน 188.73 ล้านบาท ในส่วนที่ยังไม่ได้รับการเบิกจ่ายภายใต้กรอบวงเงินโครงการที่อนุมัติไว้เดิม โดยให้เบิกจ่ายในงบรายจ่ายอื่น ซึ่งโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก และเพิ่มสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการดูดซับผลผลิตข้าว โดยมีปริมาณเป้าหมายรวม 5 ล้านตัน ระยะเวลา 2-6 เดือน รัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ยผ่านธนาคารที่ผู้ประกอบการค้าข้าวเป็นลูกค้า ตามมูลค่าข้าวเปลือกที่ผู้เข้าร่วมโครงการเก็บสต็อกไว้ในอัตราร้อยละ 3 ต่อปี
อัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ พาพี่ปุ๊กและคุณผู้ชมไปเที่ยวบ้างดีกว่า รวมไปถึงนะคะ ไปแอบดูเทคนิคในการทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จของเขา ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ